สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ก็มาทำรีวิวสายนาฬิกาให้ดูกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผมลองรีวิวเจ้าตัวสายที่ผมมีทั้งหมดนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดผมเอาสายทุกเส้นเนี่ยมาทีเดียวเนี่ยมันน่าจะคุยกันแบบเป็นชั่วโมงอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเริ่มทยอยทำสายแต่ละประเภทให้ดูกันก่อนดีกว่านะครับ ดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มจากสาย NATO ที่ผมมีทั้งหมดให้ดูกันนะครับ ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็เป็นสาย NATO ทั้งหมดละที่ผมมีนะฮะ แต่มันจะมีบางเส้นนะครับที่แบบผมจะมี 2 ไซส์อย่างเช่น 22 มิล 20 มิล หรือว่าแบบ 18 มิลอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกเอามาให้ดูแค่ไซส์เดียวแล้วกันนะฮะ โดยที่สายเกือบทั้งหมดที่ผมมีนะฮะ หลักๆเนี่ยผมจะซื้อจากร้าน Everest นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะซื้อจากพวก Shopee Lazada พวกร้านทั่วไปที่แบบไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละเส้นเลยนะฮะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันแรกเนี่ยก็เป็นสาย NATO สีดำนะฮะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องคุยกันก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยเขาก็จะเรียกสายแบบนี้ว่าเป็นสายซูลูนะฮะ ZULU ไม่ได้เรียกว่าเป็น NATO โดยตรงนะฮะ ก็คือสังเกตง่ายๆเลยว่าสายซูลูเนี่ยห่วงเนี่ยมันจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้วงรีนะฮะ แต่ถ้าเกิด NATO เนี่ยมันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ก็เรียกแตกต่างกันไปแบบง่ายๆ สังเกตง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งจากการใช้งานจริงอ่ะสำหรับผมนะฮะ ผมจะรู้สึกว่าไอ้สายซูลูเนี่ยห่วงมันจะมีความกว้างนะฮะ แล้วก็มีความแบบเกะกะข้อมือไปนิดนึงอ่ะ คือเวลาอยู่บนข้อมือปั๊บเนี่ยมันจะมีความโค้งๆนูนๆออกมานะฮะ ดูแบบไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่อ่ะ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กๆนะฮะอาจจะใส่สายซูลูแบบไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อพวกสายแบบนี้เยอะเท่าไหร่นะ ผมก็จะมาซื้อสาย NATO แบบนี้นะฮะ ส่วนอันเนี้ยก็เป็น NATO สีเทานะฮะ มันก็จะไว้ match กับนาฬิกาที่มันหน้าตาดูไม่ได้จัดจ้านมาก สีหน้าปัดดูแบบไม่ได้เข้มมากนะฮะ อย่างเช่นหน้าปัดขาวหน้าปัดเทาเนี่ยมันก็จะเข้ากับสายแบบนี้ได้ดีเลยนะครับ ส่วนสายต่อไปเนี่ยก็เป็นสาย NATO สีน้ำเงินนะฮะ ซึ่งผมมีแบบทุกไซส์เลยนะครับ 18 20 22 แต่สังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้มันเป็นอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องดูเหมือนกันนะเวลาซื้อนะครับ เพราะว่าสายน้ำเงินน่ะบางทีอ่ะเราซื้อร้านเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเฉดมันมาคนละเฉดเลยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ถ้าเกิดเรามองจากในกล้องอ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นมากนะฮะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะอันซ้ายอ่ะมันจะมีความติดม่วงกว่านิดนึง ส่วนอันขวาเนี่ยมันจะมีความติดน้ำเงิน navy มากกว่านะฮะ คือบางทีเราดูในรูปจาก Lazada เนี่ยมันบอกไม่ได้นะครับว่าสีมันจะมาเฉดไหน ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายน้ำเงินที่ผมว่าคนที่มีนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินเยอะๆนะครับ ยังไงก็ต้องมีสาย NATO น้ำเงินติดบ้านไว้นะ เพราะว่านาฬิกาหน้าปัดน้ำเงินเนี่ยมันจะเข้ากับสาย NATO น้ำเงินที่สุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็สาย NATO น้ำเงินเนี่ยบางทีเวลาเราซื้อนะฮะต้องสังเกตดูว่ามันจะมีลักษณะความห่างของห่วงอะไรอย่างเงี้ยต่างกันเยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างอันเนี้ยสังเกตดูว่าห่วงสองห่วงเนี่ยมันจะโดน fix ติดไว้กับสายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องว่างห่างกันประมาณนึง แต่ตัวเนี้ยก็จะห่างกันแค่นิดเดียว ซึ่งผมจะชอบแบบห่างกันน้อยๆแบบนี้มากกว่านะฮะ เพราะว่าคนข้อมือเล็กอะเนาะ เวลามันใส่มันก็จะแบบเก็บสายอะไรได้ง่ายมากกว่านะครับ อันเนี้ยตอนจะซื้อก็ลองเลือกดูกันด้วยนะครับ ว่าลักษณะของห่วงเนี่ยความห่างเป็นยังไงนะฮะ อย่างอันเนี้ยก็ออกมาประมาณนี้เลย ความยาวก็ไม่เท่ากันนะครับ สายเล็กเนี่ยจริงๆมันควรจะสั้นกว่าด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้ก็ยาวกว่าซะอย่างนั้นเลย ก็งงๆกันไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายสีส้มที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า เอาจริงสายส้มนี่ก็จับ match กับอะไรแบบยากมากอะนะครับนานๆทีจริงๆนะฮะเจอนาฬิกาหน้าขาวๆหรือว่าหน้าเรียบๆจริงๆอะถึงจะได้เห็นสายตัวนี้มาขึ้นข้อให้ดูนะครับแล้วก็สายตัวนี้ผมจำได้ว่าซื้อมาแบบไม่แพงอะประมาณ 80-90 บาทเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพสายมันก็ไม่ได้ดีอะด้านหลังมันก็จะมีไนล่อนแบบแข็งๆแบบนี้นะครับเวลาขึ้นข้อมือนะโอ้โหแบบคันมากๆนะฮะคันแบบเละเทะเลยอะอันนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เอามาใส่ให้ดูกันเท่าไหร่นะครับส่วนเซตต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเซตยอดฮิตที่ผมเอามาใช้บ่อยมากๆซึ่งผมก็มี3เส้นนี้นะฮะโดยที่ MN Strap เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเชียร์นะเพราะว่ามันเป็นสายที่แบบมันมีความยืดอะแล้วมันใส่สบายนะฮะคือเวลามันขึ้นข้อมือมันจะกระชับมากนะแต่มันจะเป็นการกระชับที่แบบมันยังสบายอยู่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นเกินไปอะไรแบบนั้นนะครับผมก็จะมีสายหลักๆเนี่ย3เส้นแบบนี้เพราะว่า MN Strap เนี่ยเขาจะเน้นการเล่นคู่สีแบบ two tone นะฮะแล้วแต่เราจะจับ match กันเลยซึ่งอันเนี้ยเพิ่งได้มาใหม่นะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นในรีวิวเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมานะก่อนหน้านี้ผมก็จะเน้น2สีนี้เป็นหลักโดยที่สีดำแดงเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเหมาะกับนาฬิกาหน้าดำเท่านั้นนะฮะหน้าขาวเนี่ยใส่แล้วแบบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าดำหรือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบมี detail สีแดงมาปนด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้มันจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะส่วนตัวสี Sahara เส้นนี้ก็จะเหมาะกับนาฬิกาที่หน้าตามันดูมีความทหารน่ะพอเจอเส้นนี้เข้าไปนะโอ้โหดูลุยดูแบบไปออกสมรภูมิรบอะไรแบบนั้นเลยนะครับตระกูล Field Watch Aviator Watch อะไรอย่างเงี้ยเจอสายเส้นนี้เข้าไปเนี่ยเข้ากันมากๆเลยส่วนเส้นนี้ผมกะจะเอามาใส่กับนาฬิกาที่หน้าตามันดูเรียบร้อยสุภาพแบบ soft ๆหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเข้ากับสีเทาๆแล้วก็ตัดขาวแบบนี้ได้ดีพอสมควรนะฮะเดี๋ยวยังไงอนาคตเนี่ยอาจจะได้เห็นกันนะครับต่อไปเนี่ยก็เป็นสายที่หลายๆคนจะชอบเรียกว่าสายเจมส์บอนด์นะฮะเป็นสายที่ลักษณะของ texture จะดู smooth แล้วก็ดูแข็งแรงกว่าสาย NATO ทั่วไปมากๆนะอย่างสาย NATO ทั่วไปอ่ะลองดูลักษณะผ้านะฮะมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นการถักแบบค่อนข้างจะละเอียดนะฮะบางคนก็จะชอบบอกว่าสายเส้นนี้เขาเรียกว่าสาย seat belt NATO อะไรแบบนั้นนะครับก็คือคล้ายๆกับเข็มขัดนิรภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูเป็นสายที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความหนาพอสมควรนะฮะซึ่งสายเส้นนี้มันก็เข้ากับนาฬิกาได้แบบค่อนข้างจะหลากหลายกว่าที่คิดมากๆนะฮะจะหน้าดำหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้แบบเกือบทั้งหมดเลยอ่ะก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ผมว่ามันแอบสวยแล้วก็ดูดีพอสมควรเลยนะฮะคือนาฬิกาที่มัน sport sport อ่ะเจอเส้นนี้เข้าไปนะดู casual ขึ้นแบบมากๆเลยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่โอเคมากๆแล้วก็ชอบมากนะฮะส่วนอันนี้ก็เป็น NATO อีกเส้นหนึ่งที่ผมเอามาใช้บ่อยเหมือนกันนะครับเป็นสีกากีคือเส้นนี้ซื้อมาค่อนข้างจะแพงหน่อยนะฮะราคาหลายร้อยพอสมควร texture มันก็จะแบบดู smooth ดูนิ่มลื่นมากๆนะฮะคือถ้าเกิดเราไปเทียบกับเส้นถูกๆแบบนี้นะครับเส้นนี้ไม่ถึงร้อยนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่า texture มันจะแบบมันจะเด้งๆแข็งๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้เลยว่ามันเด้งขึ้นมานะฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น texture ที่มันแทบจะไม่มีความเด้งอะไรเลยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาช้าๆมากๆแบบนี้คือตัวสายเนี่ยมันจะมีความลื่นมีความนิ่มนะฮะแล้วก็เวลาใส่ใช้งานจริงอ่ะดีกว่าไอ้พวกเนี้ยมหาศาลเลยคือใครที่สามารถลงทุนกับสายได้เนี่ยผมก็จะแนะนำว่ายังไงก็ควรจะมีสายดีๆแพงๆสักเส้นหนึ่งมาใช้นะครับเพราะว่าในการใช้งานจริงมันก็ดีกว่าจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่ราคาแพงกว่าแบบไม่มีเหตุผลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นที่ดีมากนะฮะก็สมราคาเลยแหละส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายแบบ two-tone ที่ลักษณะมันจะดูขี้เล่นขี้เล่นหน่อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนลุคให้นาฬิกามันดูแบบ casual จัดๆดูแบบไม่สนใจความสุภาพไม่สนใจความทางการแล้วนะฮะเส้นนี้มันก็จะช่วยได้แล้วก็ด้วยการที่แบบมันมา2สีแบบนี้นะมันก็เป็นสีหนึ่งที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ match เข้ากับนาฬิกาทุกเรือนนะฮะมันน่าจะเหมาะกับนาฬิกาหน้าขาวหรือว่าหน้าดำเรียบๆที่แบบมันไม่ได้มีสีอื่นมาเจือปนน่ะมันก็จะพอไปด้วยกันได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้นาฬิกามันดูแบบชิลๆมากขึ้นน่ะส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นแบบ Perlon Strap แบบนี้นะครับสายแบบ Perlon เนี่ยมันเป็นสายที่มีความบางมากนะฮะแล้วก็ texture เนี่ยมันจะมีความแข็งแต่ยืดหยุ่นมากนะฮะคือมันอาจจะขัดแย้งกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะเป็นไนลอนที่แบบเวลาจับดูเนี่ยมันแทบจะเหมือนพลาสติกเลยอะแต่ด้วยลักษณะการสานของเขานะฮะทำให้มันสามารถขยายออกข้างได้แบบนี้ซึ่งมันก็เลยทำให้สายเนี่ยดูไม่ได้แบบแข็งกระด้างมากนะฮะแต่สายเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้แค่แนวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราแบบดึงแนวตรงๆแบบนี้นะครับมันจะแบบแข็งกระโป๊กเลยแทบไม่ยืดเลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Perlon Strap นะฮะซึ่งเส้นนี้มันจะเหมาะกับนาฬิกาที่แบบไม่ได้หนามากหรือไม่ได้หนักมากอ่ะเพราะว่าสายอ่ะมันเบามากนะฮะแล้วก็ความบางเนี่ยมันแบบแทบจะเป็นกระดาษเลยนะครับบางมากจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้ามันเจอกับนาฬิกาหนักๆนะนาฬิกามันจะแกว่งไปแกว่งมาบนข้อมือเรานะฮะคือแบบมันจะถ่วงเกินไปอ่ะไอ้เส้นนี้มันก็เลยจะเหมาะกับนาฬิกาบางๆ slim ๆนะฮะแล้วก็คนที่อยากได้ลุคแบบดู casual มากขึ้นดูมี detail กับสายมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะกับสายเส้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่โอเคนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเส้นนี้มันจะไม่มีรูสายเลยนะฮะก็คือเราสามารถเอาหัวเข็มขัดเนี่ยจิ้มเข้าไปรูไหนก็ได้นะฮะมันก็จะแบบทะลุขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกอัตโนมัติเลยไม่ต้องห่วงว่าข้อมือเล็กข้อมือใหญ่จะใส่ไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากแล้วก็สามารถปรับระดับความยาวได้จากตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแบบผมมีหลายเส้นเหมือนกันนะฮะก็คือสายตระกูล Single Pass ซึ่งสาย Single Pass เนี่ยมันเป็นสาย NATO ที่ texture เนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะฮะคือคุณภาพก็แบบดีจริงแหละตามราคานะครับแล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Single Pass เนี่ยก็คือเวลาเราร้อยสายไปเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยสาย NATO ทั่วไปเนี่ยมันต้องมีกระบวนการที่แบบเก็บสายขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะก็คือต้องร้อยแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องวนกลับมาแล้วก็เก็บสายเข้าไปในตัวที่รัดสายแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้แบบสายมันดูหนาดูเถอะทะนะครับแต่ Single Pass เนี่ยเขาจะมีรูปแบบการปรับความยาวแบบเฉพาะทางของเขาอะนะฮะทำให้พอเราแบบปรับได้ไซส์ที่เราต้องการแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ขึ้นข้อมือนะครับเราก็สามารถร้อยสายปั๊บเนี่ยแล้วตรงปลายสายเนี่ยมันเหลือน้อยๆพอดีกับตัวที่เก็บสายได้เลยทำให้มันไม่ต้องแบบมีอะไรเลยมาหรือว่าไม่ต้องม้วนกลับไปเหมือนกับสาย NATO ทั่วไปนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นกลไกการเก็บสายที่โอเคมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็แบบค่อนข้างจะชอบเลยแหละแล้วก็ทยอยซื้อหลายๆสีเข้ามานะฮะอย่างสีดำเนี่ยผมก็มี2ไซส์นะฮะสีน้ำเงินที่มันเป็นแถบครีมตรงกลางก็มี2ไซส์แต่น้ำเงินเนี่ยให้ดูก่อนว่าสีต่างกันนิดนึงนะ คือดูจากในรูปอาจจะมองไม่เห็นนะฮะแต่เหมือนเดิมเลยคือไอ้ไซส์20 มิลเนี่ยสีมันจะติดแบบม่วงๆนิดนึงอ่ะส่วนอันเนี้ยมันจะติดไปทางฟ้าๆนะครับก็อาจจะเป็นน้ำเงินที่ต่างเฉดกันนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดใครสังเกตดีๆเนี่ยอาจจะพอมองเห็นความแตกต่างได้บ้างนะฮะเนี่ยลองดูใกล้ๆนะฮะลองสังเกตไอ้ส่วนที่มันเป็นเชือกสีน้ำเงินนะฮะด้านซ้ายมันจะมีความแบบสดๆกว่านะฮะส่วนด้านขวาเนี่ยจะออกแนวน้ำเงินตุ่นๆกว่านิดนึงนะฮะสีครีมก็ไม่เหมือนกันนะสีครีมด้านขวาเนี่ยจะติดเหลืองมากกว่าด้านซ้ายเนี่ยจะออกไปทางไข่ไก่แบบเกือบจะขาวเลยนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นแบบดำครีมนะครับซึ่งอันเนี้ยเพิ่งได้มาใหม่เลยโดยที่จะสังเกตว่าสายรุ่นใหม่เนี่ย buckle เนี่ยมันจะต่างกันละนะครับคือมันจะเริ่มมีการเล่นเป็นเหลี่ยมมุมแบบนี้มานะฮะแล้วก็ตรงที่รัดสายเนี่ยสังเกตดูว่าปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น shape โค้งๆแบบนี้ธรรมดานะฮะแต่อันเนี้ยจะเริ่มมี detail นะฮะลบเหลี่ยมลบมุมด้านบนมาแบบนี้นะครับใครที่จะซื้อเนี่ยก็ลองดูนะฮะว่าเราได้แบบไหนมานะอันนี้ก็ถือว่าเท่ดีเหมือนกันนะครับยังไงในรีวิวนาฬิกาครั้งต่อๆไปเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวได้เห็นสายตัวนี้แน่นอนนะฮะอันสุดท้ายก็เป็นสาย NATO แบบหนังนะครับซึ่งสาย NATO แบบหนังเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นสายที่ใช้งานจริงยากมากนะฮะเพราะว่าสายมันมีความหนามากนะฮะคือความหนาเนี่ยเทียบเท่ากับสายผ้า 2-3 เส้นมาต่อกันได้เลยนะครับซึ่งพอสายมันหนาแบบนี้คนข้อมือเล็กๆแบบผมนะฮะพอขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันจะมีความกางออกจากข้อมือแบบค่อนข้างจะเยอะมากอะทำให้มันดูแบบเป็นสายที่เทอะทะพอสมควรอะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความสวยงามเนี่ยต้องบอกว่าเส้นนี้อันดับต้นๆเลยนะฮะในเรื่องความสวยนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้กับนาฬิกาหน้าขาวหรือว่าหน้าดำอะไรแบบนี้นะครับมันจะช่วยทำให้นาฬิกาดูแบบ casual ดูเท่ดูแบบมีความสวยงามขึ้นแบบมหาศาลเลยอะเรื่องความสวยงามเนี่ยต้องยอมเลยนะฮะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องของความเถอะทะความหนาความแบบล้นข้อนะครับคนที่ข้อมือใหญ่ๆประมาณสัก 6.5 นิ้วขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะน่าจะใส่สายเส้นนี้ได้สบายมากเลยนะฮะสำหรับคนข้อมือเล็กเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบจริงๆเนี่ยก็ลองซื้อมาใส่ดูได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสายที่ผมมีนะครับแล้วก็จริงๆมีมากกว่านี้อีกนิดหน่อยด้วยนะฮะซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะเอาสายประเภทอื่นๆมาให้ดูกันนะครับสำหรับสาย NATO ที่ผมมีก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยหรือว่าอยากจะได้เส้นไหนเนี่ยผมจะพยายามแปะลิงก์ของทุกเส้นเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็กดไปตามซื้อกันได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ